สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เรากลับมารีวิวของเล่นในลายของ Godzilla กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่นะครับก็มาพร้อมกับกล่องน้ำตาลนะ เป็นสินค้าลิขสิทธิ์พีบันไดนะครับ จากลาย S.H.MonsterArt นะครับ ซึ่งเห็นแค่กล่องน้ำตาลทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าคือตัวอะไร ไม่ใช่ Godzilla นะครับทุกคนมาเรามาแกะ ดูกันเลยนะครับ ซึ่งตอนที่ผมได้ของมาเนี่ยกล่องน้ำตาลเนี่ยมันจะถูกเปิดมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะเกี่ยวกับ ทางฝั่งตม.ของญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับที่เขาค่อนข้างจะเคร่งครัด มากๆเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็เลยอาจจะ ดูมีการแกะเช็คมานะครับ อะไรอย่างนี้นะครับมาแกะกันเลย หันด้านดีๆก่อน นะครับ แกะกล่องน้ำตาลออกมานะครับทุกคนAnguirus 1972นะครับ ซึ่งผมก็สั่งไปเป็นล็อต Japan นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาออกไปจากกล่องน้ำตาลก่อนนะครับ นี่กล่อง แทม นี่นะครับทุกคน S.H.MonsterArt Anguirus นะครับในปี 1972 นะครับทุกคน ก็ เป็นสินค้าพีบันไดนะครับ นี่ มาดู ตัวแพ็กเกจกันดีกว่านะครับ แพ็กเกจนี้ก็ทำออกมาสวยงามนะครับตามสไตล์บันได นี่นะครับ มีโลโก้ 70 ปีก็อดซิลล่านะครับ มี ทามาชิ กล่องนะครับตัวแองกิลัสจะเป็น มันๆนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์พีบันไดนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นแองกิลัสอย่างนี้ ส่วนด้านหลังกล่องนะครับ จะเป็นรูป โปรโมทแองกิลัสนะครับ นี่ ก็เจ้าแองกิลัสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไคจูสัตว์ประหลาดที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ มาเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับแกะฝั่งไหนดี ซึ่งโอ้กล่องของเจ้าแองกิลัสนี่เหมือนจะ แกะออกจากทางด้านข้างนะครับ ไม่เหมือนกับกล่องอื่นๆเนาะ กล่องอื่นๆนี่ก็คือแกะออกด้านบนนะครับ โอเคกรีดคัตเตอร์แป๊บหนึ่งนะ โอเค แกะมาแล้วนะครับ โอ้ ดูเหมือนว่าที่กล่องจะมีกิมมิค เป็นอักษรคำพูดนะครับทุกคน ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นผมก็อ่านไม่ออกเนาะ แกะออกมา ก็แกะออกมาแล้วนะครับ เจ้า Anguirus ก็มาในถาดพลาสติกใส นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีแต่ตัวเปล่าๆนะ ไม่มี part เอฟเฟกต์เสริมอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคน ก็ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตัวมันนี่ไม่มี part เอฟเฟกต์อะไรมาให้ โอเคมาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า โอ้โห กลิ่นของใหม่ครับทุกคน กลิ่นของใหม่ เดี๋ยวค่อยๆหยิบออกมานะครับ ค่อนข้าง น่าเป็นห่วงอยู่ ฮึบ ฮึบดึงขาออกมาครับ โอเค นี่ก็เป็นที่คั่นเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร มาดูตัวงาน figure ดีกว่า พลาสติก โอ้ นี่นะครับทุกคนคือโฉมหน้าของเจ้า Anguirus โอ้โห detail รายละเอียดอะไรดูดีใช้ได้นะครับโอ้แต่ โอ้ หนามเต็มตัวเลยนะฮะไม่รู้จะจับไงเหมือนกัน มาเรามาดู detail รายละเอียดของเจ้า Anguirus กันกว่านะครับ ในส่วนของการปั้นหัว ตัวนี้ก็ทำออกมาดีอยู่แล้วนะครับตามสไตล์งานของ S.H.MonsterArt ผมก็ไม่ใช่แฟน Godzilla ในยุคโชวะเท่าไหร่นะครับ ก็คือเกิดไม่ทันนั่นเองนะครับแต่ว่า เจ้า Anguirus นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวสัตว์ประหลาดที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะ เป็นรองจาก Godzilla เลยนะครับ ก็เหมือนเกราะที่หลังมันจะขยับได้นะ มันดูแบบขยับขยับได้นะครับ detail รายละเอียดส่วนหัวทำออกมาดูดีเลยนะครับปากก็ ขยับได้ โอ้โหแน่น ค่อนข้างแน่นอยู่นะครับ ปากค่อนข้างแน่นเลย เอาเป็นว่ามันขยับได้นะทุกคนแต่ผมทำไมตัวนี้มันแน่นจังวะ นะครับขยับ ส่วนหัวได้ครับ ขยับ แขน ขยับแขนขาได้นะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้าง แน่นอยู่นะของมันใหม่อยู่นะครับทุกคนมันก็จะยังแน่นๆหน่อย ขาก็ขยับได้นะครับ ขยับได้ ส่วนหางนี่ก็ ของ Monster Art เขาก็แบ่งออกมาเป็นข้อข้อเลยนะครับ ค่อนข้างทำมาละเอียดเลย จุดขยับตามสไตล์ Monster Art ตัวก่อนๆนะครับ จุดขยับนะครับทุกคนค่อนข้างขยับยากนิดนึงนะครับเพราะว่าของมันเพิ่งออกมาจากกล่องเนาะมันก็ จะมีความแบบ แน่นๆอยู่นะครับอันนี้ก็อันนี้ปากเปิดได้นะครับปิดได้ ไม่กล้าเปิด กว้างนะ ลักษณะของหางนะครับก็เป็นข้อต่อ แบ่งเป็นข้อๆไปนะครับ ก็ขยับได้ละเอียดเลย นะครับ สามารถแบบยืนสองขาได้นะครับตั้งกับพื้น ยืนตั้งได้เลยนะครับ โอเค แต่ว่าเหมือนแบบตรงเกราะมันจะ เหมือนเขาแค่แบบสวมมันไว้นะ ไม่ได้แบบยึดแน่นอะไรนะครับ จุดขยับที่คอก็มีนะครับขยับได้ นะครับ บิดลำตัวได้นะครับ นี่ นะครับ ก็ Anguirus ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน ซีรีส์ยุคโชวะ 1972 นะครับที่ Bandai ออกมา4ตัวแล้วนะครับณตอนนี้นะ ก็มี ก็อดซิลล่านะครับมี Anguirus มีไกแกนแล้วก็มีคิงกิโดรายุคโชวะนะครับ ซึ่งคิงกิโดราเนี่ยก็ เปิด pre แล้วนะครับ ตัวหนึ่งก็ค่อนข้างแพงนะครับทุกคน แต่ผมคงไม่ได้ตามหรอกนะผมเอาแค่ก็อดซิลล่ากับ Anguirus 2ตัวพอละ นะครับ โอเคทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ detail รายละเอียดอะไรก็ทำออกมาดีเลยจุดขยับดีงานปั้น ดีนะครับสมมาตรฐาน Bandai เลยคือผมไม่มีอะไร ติจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้ ถือว่าทำออกมาดีมากๆแล้วนะครับ แต่เสียอย่างเดียวก็คือราคามันค่อนข้างแพงนะครับตัวหนึ่งเกือบ 5,000 นะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าใครนี่ ไม่ได้แบบสายเก็บโชวะอะไรอย่างนี้ก็อาจจะ ข้ามไปได้นะครับ แต่ว่า ผมก็เก็บมาเนาะ Anguirus โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ มาแกะให้ทุกคนดู กันเนาะจุดขยับอะไรผมอาจจะไม่ได้รีวิวมากนะครับ เพราะว่า ราคาแพงนะไม่กล้าบิดเยอะกลัวหักนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม